กินง่ายอยู่ง่ายสบายสไตล์เรา <laughs> อยู่ในประเทศต่างประเทศนะครับพี่น้อง อันนี้คือ แจ่วปลาร้านะครับพี่น้องนี่สุกแล้วนะครับพี่น้องอันนี้มีลูกโดดด้วยนะครับพี่น้อง อันนี้ก็มีผัก ขมผักหินเนี่ยครับพี่น้องอันนี้ผักสลัด แก้วนะครับพี่น้องนี่ขาวๆกรอบๆนี่ มีผักแค่นี้เลยพี่น้อง แล้วก็มีพี่น้องมีไข่ต้มมีแค่นี้ง่ายๆมาเด้อพี่น้องกินข้าวด้วยกันเด้ออยู่ในประเทศต่างประเทศนะครับพี่น้อง มา ไข่ต้มเลยพี่น้องนี่ ไม่ได้ทำข้าวโอ้ไข่เป็นไข่ไอ้นี่เลยพี่น้อง เรียกไข่อะไรนะไข่มะตูม โอ้เรามีต้มไข่เป็นมะตูมพี่น้อง ผักกาดพี่น้อง เจียวปลาร้าเนาะพี่น้องเนาะนี่เด้อนี่ โอ้แต่มีข้าวเหนียวยิ่งอร่อยอย่างนี้นะพี่น้องเนาะ นี่ข้าวเหนียวเนี่ยอร่อยลืมเลยอร่อยสามโลกเลยนะพี่น้อง เจียวปลาร้า ผักสลัดแก้วนี่ ปั่นน้ำก่อน ขาดขมขาดเห็นบ้านเราอ่ะพี่น้อง อร่อยมาก โอ้ยเจ็บข้าวเหนียวหนักกันนี้นะพี่น้องอร่อยกันนี้อีกเนาะ นี่กินข้าวเหนียวเยอะไม่ได้พี่น้องกินแล้วไม่ค่อยย่อยกันเลยตัดใจกินอยากกินนะพี่น้องแต่ก็ตัดใจกินข้าวไรซ์เบอร์รี่ก่อนนะพี่น้องเนาะ <laughs> เรา ขออนุญาตใช้มือนะพี่น้อง แซ่บหลายพี่น้อง ปลาสลัดแก้วพี่น้องนี่ งามงาม ซื้อมา10 บาทเยอะแยะเลยพี่น้องขยะไว้ตรงนี้ก่อน มีลูกโดดน้ำด้วยพี่น้องเบื้องเนี่ยโหสุดยอดเลย แจ่วปลาร้ามันเผ็ดมากขม เผ็ดมากแล้วก็เค็มมาก ก็เลยเอา ปลาพริกปลาแห้งมาใส่ด้วยนะพี่น้อง แซ่บหลายพี่น้อง ถังขยะอยู่นี่ เข้าไปเลยพี่น้อง ไข่ต้ม หายไข้แล้วพี่น้องกินอะไรก็อร่อยหมดเลย ขยะทิ้ง แหมเป็นไข้ฉลองปีใหม่เลยนะพี่น้อง ไม่เคยเป็นไข้มาเป็นหลายปีแล้วนะ ไข้ครึ่งเดือนเลยพี่น้องเอ้ยสุดยอดเลย ไข่ตัวไหนไม่พอนะพี่น้องเนาะไข่เดือนของวันเกิดด้วยนะต้นปีเลยนะโอ้โหสุดยอดต่อไปนี้คงจะ ไม่เปลี่ยนแล้วนะพี่น้องเนาะจะรวยแล้วพี่น้องเนาะ <laughs> อากาศขม แทบหลายเด้อพี่น้องคุณน่ะ ผักกาดหินเนี่ยมันอร่อยจริงเนาะพี่น้องเนาะขมนิดๆสุดยอด หวานต้ม ไม่เยอะพี่น้องกินสดน้ำมันอร่อยมากเลย ผักมีอยู่แค่นี้พี่น้อง แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย อากาศสวยๆพี่น้อง ผักแก้ว ผักสลัดแก้วพูดผิด ไว้กินแก้เผ็ดพี่น้อง ไม่ไหว เจ็บปลาร้าเผ็ดเดี๋ยวกินไข่ก่อนพี่น้องไม่ไหวละ มันต้องกินข้าวเหนียวนะพี่น้องเนาะ แซ่บๆเลยแหละ แต่ได้ไหนพอ ข้าวไรเบอรี่ อากาศแก้ว ยอดมันเคลียร์ดูกันไม่มีล้างสะอาดแล้ว นี่พี่น้อง เป็นไข่มะตูมเลยพี่น้อง พอแล้วพี่น้อง อิ่มแล้ว ไม่เผ็ดไรพี่น้องพริก ปลาร้า สุดยอดเด้อพี่น้องเด้อ จิ้มกันนี้มันจะแสบกว่านี้เนาะเข่ากันเลย กินกุ้ยไก่เผ็ดก่อนเด้อ เช็ดมือก่อนครับพี่น้องจะลาพี่น้องแล้วเลยค่ะ ก็จะลาพี่น้องเลยค่ะเหมือนเดิมพี่น้องหาเสียงก่อนนะคะค่อยไป <laughs> ก็ประมาณนี้นะคะพี่น้องก็จะขอลาพี่น้องไปก่อนแล้วนะคะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามด้วยนะคะพี่น้องต่างประเทศเดินทางไปไหนขอปลอดภัยอันตรายทั้งปวงนะคะพี่น้องทำมาค้าขายขอเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยทุกคนนะคะพี่น้องสุขภาพแข็งแรง สวัสดีค่ะน้องบ๊ายบาย